มาถึงช่วงบ้านฉันวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวของการกวนข้าวอาซูรอ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยชาวบ้านจะนำเอาอาหารทั้งคาวและหวานหลากหลายชนิดมากวนรวมกันค่ะ เช้านี้มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ ที่เข้าไปมีส่วนร่วมช่วยกันคนละไม้คนละมือ ติดตามได้ในนักข่าวพลเมืองกลุ่มอาซูรอค่ะ
กลุ่มนักศึกษาจากมอ.ปัตตานีร่วมทำกิจกรรมกวนอาซูรอหรือขนมอาซูรอ แปลว่าการผสมทั้งของคาวและของหวานรวมกัน ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเป็นเดือนแรกของฮิจเราะห์ศักราชตามศาสนาอิสลาม หรือเริ่มปีใหม่ของศาสนาอิสลามนั่นเอง
Jadi alhamdulillah deh kita tak tujuan hari ni kita nak buat Asura nanti Tuhan diizinkan hari ni buat kita boleh campur tangan semua buat Asura. Deh. Jadi hari ni bulan Muharram deh. Jadi tadi tu kita ada musibah sikit, kayu api payah ke apa tadi. Dah, tapi kita kerjasama belaka, pakat letih belaka semua. Dah. Jadi kita boleh buat ini, insya-Allah lah akan masak kita boleh makan segera semua buat kita. Dah, setara kita semua. Khazan pun sekadar ni saja.
การกวนนั้นจะใช้เวลาร่วม 4-5 ชั่วโมง และห้ามหยุดกวนโดยเด็ดขาด จนกว่าจะได้ที จึงเป็นเหตุผลที่ต้องใช้คนจำนวนมาก เริ่มตั้งแต่การเตรียมการมาช่วยกวนในกระทะใบใหญ่สลับกันกวน จนกว่าจะเสร็จทุกกระบวนการ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะจะได้กระชับความสัมพันธ์
Agak kata benda gini ni perlu kena ada dalam masyarakat. Lepas tu saya seorang ni masa gambar, masa duk ngaji dulu lah. Kerana kita ni lagi dah untuk proses orang, untuk tambahkan hubungan kita, juga tambah lagi keyakinan untuk nak kerja masyarakat lagi. Saya rasa projek macam ni pasti juga mesti terus lagi. Lepas tu juga kena ada undangan ni banyak-banyak cabangan orang, golongan orang sikit untuk kita nak apa cara giat masyarakat bersama. Dah. Lepas tu
Hari ni saya panggil kata Rabitah Al-Ashura. Kita buat jadi surah sampan. Ada tu, ada dah saudara, ada lain-lain lagi lah. Pas hari ni tu kita mari campur tangan semua kita tu. Boleh jadi dalam lapan kawah apa.
Dalam masa
กว่าทุกๆปีที่ได้เห็นก็คือความสัมพันธ์ของระหว่างชมรมต่างๆ องค์กรนักศึกษาต่างๆ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแต่ทุกๆปีเนี่ยยากมากที่ได้เห็นกิจกรรมอย่างนี้ครับอาซูรอส่วนใหญ่จะเป็น งานเล็กๆงานเล็กๆแต่ว่าปีนี้เราจัดกันใหญ่ขึ้น มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแนบแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นสำหรับองค์กรต่างๆที่มา แต่วันนี้หลายๆองค์กรที่มากันมาช่วยงานกันเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานกัน นี่ก็คือความสัมพันธ์ที่มีกันในระหว่างองค์กรแต่ละองค์กรเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
การกวนอาซูรอนอกจากจะได้ลิ้มลองรสชาติของอาหารพื้นถิ่นมุสลิมแล้ว ยังคงอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นบ้านที่เก่าแก่ให้คงอยู่ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันต่อไป นักข่าวพลเมืองกลุ่มซอดารอมอปัตตานีรายงาน